ข้อที่ 1 ฉันไม่ใช่สีทาบ้าน ฉันคือสารแปลงสนิมเป็นสารรองพื้น ข้อที่ 2 ฉันไม่แพงเลย ทาได้ 1 ตารางเมตรเพียงไม่กี่บาทเท่านั้น ข้อที่ 3 ฉันใช้งานง่ายมาก แค่เป็นโลหะที่มีสนิมฉันสามารถจัดการได้หมด ไม่ต้องขัดสนิม สามารถทาได้ทันที สามารถพ่นเพื่อกำจัดสนิมและปรับปรุงพื้นผิวในขั้นตอนเดียว สั่งซื้อเดี๋ยวนี้แถมเครื่องมือครบชุด สารแปลงสนิมนี้ สามารถเปลี่ยนสนิมให้เป็นสารรองพื้น แค่เป็นโลหะที่มีสนิมฉันจัดการได้หมด ทาครั้งเดียวใช้ได้ 5-8 ปี ทาได้ 1 ตารางเมตรเพียงไม่กี่บาทเท่านั้น ไม่ต้องขัดสนิมด้วยมือ สามารถทาได้ทันที สามารถพ่นได้ มีให้เลือก 10 สี สั่งซื้อเดี๋ยวนี้แถมเครื่องมือครบชุด วันนี้สั่งซื้อครบ 20 กิโลกรัม สามารถทาได้ 120 ตารางเมตร มันทำงานโดยการรวมตัวกับสนิม และสร้างชั้นป้องกันที่แน่นหนาบนพื้นผิวสนิม ป้องกันออกซิเจนและความชื้น เพื่อกำจัดสนิมและป้องกันสนิม ไม่มีมลพิษ ไม่มีกลิ่น ประหยัดเวลาประหยัดแรงงาน สามารถทาได้โดยไม่ต้องขัดสนิม ทำการกำจัดสนิมและปรับปรุงพื้นผิวในขั้นตอนเดียว ไม่ต้องเจือจาง ไม่ต้องผสม เปิดฝาแล้วทาได้ทันที เหมาะสำหรับแผ่นเหล็กหลังคาเหล็กเส้น รั้วเหล็กตัวถังรถบรรทุกและโครงสร้างเหล็กที่มีสนิม ท่านที่สนใจกรุณาติดตามฉัน